วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เอาต้นไม้มาหาหมอ นะครับหมอที่ว่าก็คือแสงแดด แสงแดดยามเช้านะฮะ เป็น วิธีการ ที่ดูแลต้นไม้รักษาสุขภาพต้นไม้ให้แข็งแรง นะฮะหมอของต้นไม้ก็คือแสงแดด ยามเช้า นะฮะที่ช่วยรักษาต้นไม้เกิดจากอาการ เน่าหรือเป็นเชื้อราได้นะฮะไม้หลายๆชนิดเกือบทุกชนิด ยกเว้นไม้น้ำนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ เช้าๆผมก็จะยก ต้นไหนที่มันมีปัญหาต้นไม่ค่อยโตนะฮะ แคะแกน นะฮะ ก็จะเอามาตากแดด นะฮะเพราะว่าแสงแดด สังเคราะห์แสงที่ดีที่สุดของต้นไม้ นะฮะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเห็นแสงแดดตอนเช้าๆ ถือว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุด นะฮะก็เลย จะมาบอกเพื่อนๆว่าการได้รับแสงแดดของต้นไม้ จะทำให้ต้นไม้โตดีมาก แล้วก็แข็งแรง นะฮะ ส่วนการรดน้ำก็รดปกติไป ไม้บางชนิดก็ไม่ชอบน้ำเยอะ นะฮะบางชนิดก็รดได้ทุกวัน แต่ยังไงก็แล้วแต่แสงแดด สำคัญที่สุดของต้นไม้ นะควรจะได้รับทุกวันแสงแดดต้นไม้จะได้แข็งแรง นะฮะแล้วใบก็จะสวยงาม ใบก็จะเงางามนะฮะถ้าได้รับแสงแดด เพราะต้นไม้บางชนิด อันนี้พา ดูพอดี ผ่านพอดีก็เลยให้เพื่อนๆเห็น ก็กำลังทยอยออกเรื่อยๆว่านนางคุ้ม นะอย่างนี้ไม่ควรรดน้ำต้นไม้ที่มีดอก ถ้าเรากำลังชมความงามของดอก อย่าไปรดน้ำ ถ้ารดน้ำแล้วดอกจะหล่น ดอกหล่นแล้วก็จะเป็นใบทันที นะอันนี้คือว่านนางคุ้ม ที่จะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้ก็คือ ต้นไม้ที่ต้นไหนที่ไม่ค่อยได้รับแดดนะ เช้าๆผมก็จะจับมา ให้โดนแดดบ้าง นะเพราะว่าบางวันก็ไม่มีแดด นะครับ ถ้าได้รับแดดใบเขาก็จะสวย นะใบเขาจะกัดสียิ่งเป็นบอนสีของไทยๆนะฮะ ที่เราไม่ได้เลี้ยงในตู้เนี่ย พวกนี้ จะทนมาก แล้วก็แข็งแรง แล้วก็หน่ออะไรก็จะเยอะ นะฮะเพราะว่า เป็นไม้ที่แบบธรรมชาติเขา จะปรับสภาพเขาเอง อย่างอันนี้โชคเก้าชั้นก็มีบางใบ ที่เป็นลา ก็จับมาตากแดด ก็ช่วยได้ สัก 2-3 วันก็หายนะอันนี้คือวิธีการหนึ่งของการรักษาต้นไม้ นะเราก็เหมือนกับเราพาไปหาหมอก็คือ เราพามาตากแดด ตอนเช้าๆอย่าให้เกิน 10 โมงแล้วก็ ค่อยเก็บเข้าไปนะ ส่วนอันนี้ แก้วสารพัดนี่ก็โดนไปแล้วโดนแดดไปแล้วเมื่อกี้นี้ ก็ถือว่าใช้ได้แหละโดนสัก10 นาที5 นาทีนี่ก็ถือว่าได้แล้วนะถึงตั้งไว้ในห้องก็ได้ แต่ต้องอยู่ใกล้ๆกระจกนิดนึงให้แดด ส่องผ่าน ให้แดดส่องไปถึงใบ นะเพราะว่า ต้นไม้ทุกชนิดต้องการแสงแดดสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงต้นก็จะแข็งแรง นะ เพราะวันนี้เห็นแดดดีแล้วก็ ต้นไม้หลายชนิด ก็พอได้รับแสงแดดแล้ว ก็จะงาม อันนี้อย่างเสน่ห์จันทร์ขาวที่เคยไปบอกคลิปก่อนๆวิธีการปลูกการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากอะไร นะฮะแต่วันนี้จะพามาดูเรื่องแดด ต้นที่มันเอ็นเข้าผมเคยบอกแล้วนะฮะ ที่มันเอ็นมาหาแดดเนี่ย นะฮะเราก็หมุนกลับไปอีกสักฝั่งหนึ่ง นะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามกับแดด ฝั่งตรงข้ามกับที่เขาเอ็นมานะ เดี๋ยวสัก 3-4 วันต้นเขาก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิม นะต้นไม้ที่เอ็นนะฮะ หมุนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งหมุนตรงข้าม คลิปก่อนๆผมเคยบอกไปแล้วว่า วิธีการดูแลต้นไม้ให้ต้นไม้ตรงๆทำยังไง นะฮะอย่างต้นจันขาวนี่ ก็เอ็นไปฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะผมก็หมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิม นะอันนี้คือวิธีการ ใช้แสงแดด ดูแลต้นไม้ นะฮะเราไม่ต้องไปโยกไม่ต้องไปอะไรสิ้น แค่หมุนกระถาง กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวต้นเขาจะตรงเอง นะฮะ ก็ทุกต้นก็งามดี นะครับให้เพื่อนๆชม ส่วนใบไหนที่มันเหลืองๆก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะถือว่าใบแก่เขาก็จะหล่นใบใหม่ก็จะออกมานะฮะ แสงแดดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะต้นไม้แถวๆ ต้นไม้ที่ชอบแดดเราก็ควรจะตั้งใกล้ๆที่ แสงส่องถึง นะฮะ ส่วนในร่มเราก็ไม่จำเป็นแต่ควรจะมีแสงแดดลำไรบ้าง นะในการดูแลต้นไม้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมาบอกให้เพื่อนๆเฉยๆว่า ต้นไม้ที่เป็นเชื้อราหรือ ดินแฉะชื้นไป จะทำให้ต้นไม้ตายแล้วก็ฟื้นยาก นะฮะ กว่าต้นไม้ที่ ขาดน้ำนะต้นไม้ที่ขาดน้ำจะมีแต่ความสวย นะฮะหลายๆวันก็ลดได้ไม่เป็นไร แต่ต้นไม้ที่รดน้ำทุกวัน ตายแล้วก็ฟื้นยาก นะฮะลองเพื่อนๆก็ลอง มาทำที่บ้านดู ควรจะได้รับแสงแดดทุกวัน ต้นไม้จะได้แข็งแรงนะอันนี้คือวิธีการพาต้นไม้มาหาหมอ หมอที่ว่าก็คือแสงแดด นะสังเคราะห์แสงสำคัญที่สุด ครับเดี๋ยวก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกกับเพื่อนๆให้ไปทำที่บ้านนะต้นไม้จะได้แข็งแรงและก็ สวยงาม ขอบคุณครับที่ติดตามเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีๆมาบอกใหม่ครับ